กาแฟคนจริง ใหม่ ทอรีนคอฟฟี่ กาแฟผสมทอรีน และวิตามินบีรวม
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมรายการวัฒนธรรมฉ่ำด้วยความบันเทิงครับช่วงนี้บันเทิงแน่ๆครับผมละครเวที
ครับผม เมื่อครั้งที่แล้วเราก็พูดคุยกับน้องๆนักแสดงในฝั่งตัวร้ายนะของมนต์รักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคัลไปแล้วนะครับผม
แต่วันนี้นี่คือจะเป็นแบบกลุ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทกับทองกวาวแล้วก็คราวเลย
ครับ
ขอต้อนรับครับซันวงศธรฟอร์มชนพิพัฒน์แล้วก็หมิวเขมจิรา
สวัสดีครับ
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 โอ้โหมาตาม character เลยนะ
ซัน
ครับผม
รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นไอ้แว่นครับ
ไอ้แว่นนะเออตัวนี้
เพื่อนพี่คล้าว
หมิวจ๊ะ
หมิวรับบทเป็นบุปผาค่ะ
บุปผา
ใช่ค่ะ
บุปผานี่เป็นเพื่อนทองทองกวาวป่ะ
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนทองกวาวเป็นหลานอากรค่ะ
ฟอร์มอ่ะ
ของผมเป็นตำรวจครับเป็นน้อยครับ
เดี๋ยวถามความรู้สึกน้องๆก่อนว่ามีโอกาสได้ถูกเลือกให้มาแสดงละครเวทีเรื่องนี้น้องซันรู้สึกไงบ้างลูก
ก่อนอื่นอยากขอบคุณครับเพราะว่าละครเวทีเป็นละครที่ยิ่งใหญ่มากเรามีโอกาสได้ที่ไปดูครับแต่เราไม่คิดว่าครั้งหนึ่งชีวิตเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ไปยืนตรงนั้นแล้วในเรื่องมนต์รักลูกทุ่งด้วยก็ดีใจครับรับบทเป็นในแว่นด้วย
ซันนี่ถือว่าละครเวทีนี่ครั้งแรกป่ะ
เรื่องแรกครับ
ยากไหม
คือต้องบอกว่ายากมากๆเลยสำหรับซันเพราะว่าเราเองก็พยายามที่หา character ของตัวแว่นในปัจจุบันหรือว่าเมื่อก่อนมาอิงด้วยเราเป็นลิเกผมก็จะเอาความที่แบบไอ้แว่นอาจจะติดลิเกอุ้ยยังไม่อยากแบบ spoil มากมีความเป็นลิเกใส่เข้าไปด้วย
แสดงว่าเราเองนี่คือเอามา develop ให้เข้ากับ character ในปัจจุบัน
อ่าใช่ครับ
น้องหมิวอ่ะเป็นเรื่องแรกไหมครั้งแรกไหม
เรื่องแรกเหมือนกันค่ะ
เออละครเวทีนะ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วที่สำคัญเนี่ยการซ้อมหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบหนูไม่เคยซ้อมอะไรหนักๆขนาดนี้
หรอมันหนักมากเลยเหรอ
ซ้อมทุกวันเลยค่ะแต่ว่าจะเว้นแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ
คือคือปกติอ่ะหมิวก็จะมีทักษะในเรื่องของการแสดงอยู่แล้ว
ใช่
นะการร้องเพลงอยู่แล้วมันยากยังไงในการที่ต้องมาปรับให้มันเข้ากับละครเวทีมันยากยังไง
มันยากตรงที่ว่าเราไม่สามารถ improvise เองได้
อืม
อ๋อมันไหลไม่ได้
มันไหลไม่ได้
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่ลงล็อกเขาไง
ล็อกไว้แล้วก็คำพูดนี้คือห้ามเกินประมาณนี้ให้อยู่ตรง
มันต้องเป๊ะ
ให้ต้องเป๊ะอะค่ะ
เพราะมันมันละครเวทีเราไม่สามารถ movement ได้ไปตามอารมณ์ได้เพราะทุกอย่างมันถูก fix หมดเลยไง
ใช่
ทั้งไฟเอ่ยทั้งอะไรทุกอย่างมันจะเป็นอย่างนี้
เราต้องมีสติมากๆกับการที่จะแสดงละครเวทีเพราะว่าเราต้องจำทั้งบท
ครับ
ทั้งเพลงทั้ง blocking ก็คือแบบหนูไปเรียนกับคุณครูที่สอนมาก็เขาบอกว่าในวันที่เราแสดงคือเราจะต้องทิ้งปัญหาทุกอย่างที่เราแบกไว้ ออกให้หมด
อืม
แล้วเราต้องคิดว่าเราคือบุปผาร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมันต้องเป็นธรรมชาติด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ้าวฟอร์มล่ะฟอร์ม
ฟอร์ม
ฟอร์ม
ของผมนี่
หมู่น้อย
หมู่น้อยครับ
เป็นไงครับยากง่ายขนาดไหน
คือผมว่าก็จะอิงกับ character ตำรวจคือช่วยคนดี แล้วก็ปราบคนเลวอะไร feel นั้น แต่เราเนี่ยจะเป็นตำรวจที่เข้าข้างเพื่อน
อืม อืม
คือเพื่อนจะผิดจะถูกยังไงเพื่อนก็ต้องถูกเสมอ
ฟอร์มฟอร์มนี่ ละครเวทีนี่ครั้งแรกไหม
เป็นครั้งแรกเลยครับ ผมว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าละครเวทีสำหรับผม ผมว่ามันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร
อืม
ใช่
อย่างที่ทุกคนบอกคือเราไม่สามารถจะทำอะไรด้วยตัวเองได้ เราต้องทำให้คนอื่นไปต่อได้ด้วย
อ้าวนอกจากเรื่องของการแสดงแล้วเห็นบอกว่ามีเพลงด้วยใช่ไหมในเรื่องนี้แบบแต่ละคนได้ร้องกันหลายเพลงไหมน้องซัน
โอ้เป็นเป็นกลุ่มด้วยครับแล้วก็มีกับบุปผา
มีเป็นกลุ่ม
อืม
คู่กัน
ใช่อยากให้ดูโชว์นี้มาก
อืม
ผมว่าผมไม่เคยทำมาก่อน
เหรอ
นะ
นะครับผม
แม่พอพูดถึงเรื่องเพลงครับ
อืม
อืม
ก็จะมีเพลงที่เป็นตำนานเลยก็คือเพลงมนต์รักลูกทุ่งนะครับผมซึ่งซันฟอร์มเนี่ยจะมาร้องให้ฟังด้วยมนต์รักลูกทุ่งนะ
อืม อ่ะ
ครับ
ครับ
บทเพลงนี้นะครับผมฮะคุ้นหูกันดีนะครับกับบทเพลงนี้ครับมนต์รักลูกทุ่งเชิญครับ
ครับ
หอมเอ่ย หอมดอกกระถิน รวยระริน เคล้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้าย่านาง มองเห็นบ่วงสราง ลอยปลิ่มริมบึง
อยากจะเด็ดมาดมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินมาคลึง เคล้าเจ้า บัวตูมบัวบาน
หอมดิน เคล้ากลิ่นไอฝน ควรระคน หอมแก้มน้องคราน คลุยเป่าแผ่วผิวผ่านทิวแถวต้นตาล มนรักเพลงชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา
ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา
ทุ่งรวงทองของเรานั้นมีคุณค่า มนรักลูกทุ่งบ้านนา หวานแวว แผ่วดังกังวาน
โอ้ เจ้าช่อนกยุง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สมองน้ำปรุง ที่แก้ม
น้อง ครา
นะ มนต์เสน่ห์ของเพลงนี้นะเพลง
ใช่ถ้าเพลงนี้พอฟังปั๊บ ถ้าหลับตามันจะเห็นท้องทุ่งนานะ
ครับ
ได้ได้กิน กินดินกินฟาง กินมูลควายอะไรกันนะ
คือคือเห็นธรรมชาติชัดเจนมากในสมัยนั้นยุคนั้น
บ้านทุ่งเป็นยังไงนะฮะก็ในบทเพลงนี้เลยอยากให้น้องๆทั้งสามคนช่วยเชิญชวนหน่อยท่านผู้ชมนะว่าทำไมละครเวทีเรื่องนี้ถึงห้ามพลาดครับเชิญครับ
ต้องฝากไว้ด้วยครับเป็นมนต์รักลูกทุ่งเวอร์ชั่นใหม่จาก Workpoint ที่ได้ทำขึ้นมานะครับเชิญชวนทุกคนครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมพี่ฟอร์ม
อ่ามาห้าคนคือมาเป็นกลุ่มห้าคนจ่ายเพียงสี่คนเท่านั้น
เดือนนี้เท่านั้นเลยนะครับ
ใช่ครับถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
เหมือนบุฟเฟ่เนาะเหมือนมันไปกินบุฟเฟ่เลยเนาะ
มาห้าจ่ายสี่
มาห้าจ่ายสี่
นี่สุดยอดเลย
และที่สำคัญมีรอบวันที่ สอง สาม ธันวาคม และก็วันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ
ครับ
โอ้ยอ่ะจัดแสดงที่ไหนครับ
เจอกันนะครับโรงละคร เค-Bank นะครับสยามพิฆเนศ สยามสแควร์วันครับชั้นเจ็ดพบกันแน่นอนครับ
แล้วก็จองบัตรได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับหรือว่าโทร ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก ครับผม
ครับผม
นะครับ
ผม
ขอบคุณน้องซันน้องหมิวน้องฟอร์มด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยพวกเรา
คุณพระช่วยครับเจอเจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง สิบโมงตรงครับทางช่อง เวิร์คพอยท์ กดหมายเลขยี่สิบสามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ